คาเฟ่ทำขนม
ใช่ครับผมก็จะเปิดช่วงก่อนกลางปีนี้ครับ
ทำไม
ร้าน Holiday Pastry ครับอยู่ที่เจริญนครซอยสิบตรงข้ามกับไอคอนสยามครับ
ทำไมถึงหันมาเออทำธุรกิจเป็นคาเฟ่หรือเราชอบทำขนมขนมอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
จริง
ส่วนตัวชอบทานมากกว่าครับคือเป็นคนชอบทานขนมมากแล้วก็ชอบหาของอร่อยอะไปให้เพื่อนๆทานแล้วพอทุกคนรู้สึกว่าเราหาของกินอร่อยมาก็บอกว่าทำเองเลยเราก็เลยโอเคเราก็เลยเปิดร้านมาก็เปิดมาได้สองปีแล้วครับก็เดี๋ยวจะเปิดหน้าร้านให้ได้ไปทานกันแล้วก็มีร้านหมูกระทะด้วยเดี๋ยวเปิดพร้อมกันครับผม
จริงเหรอแล้วหมูกระทะเปิดที่ไหนครับ
ใช่ ตรงข้ามไอคอนสยามเหมือนกันครับก่อนกลางปีเหมือนกัน
อ๋อก็คือบริเวณแถวนั้นเลย
ๆคือที่เดียวกัน
ใช่แล้วก็จะมี community mall ที่อินเปิดด้วยเป็นรวมสิบห้าร้านดังตอนนี้ครับผมอยู่ตรงข้ามไอคอนเหมือนกันครับ
ที่เดียว ครับพี่ขออนุญาตถามคือหมูกระทะแล้วก็คาเฟ่อยู่ด้วยกันเลยเหรอ
อยู่ด้วยกันไหมหรือยังไง
ใช่อยู่ติดกันครับแล้วก็จะมีร้านของเพื่อนๆที่เราชวนมาจอยกันด้วยแล้วอยู่ในโครงการเรา
ก็แปลว่าตรงนั้นเป็นของเราทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อันนี้
ก็คือลุยธุรกิจเต็มที่เลย
เออ
ใช
ตอนนี้
่
มันว่างหรือยังไงครับหรือว่าอยากทำมันเป็นแผนที่เราตั้งใจทำมาตั้งนานแล้ว
มันเป็นความชอบส่วนตัวแบบจริงๆจังๆเลยครับคือเป็นคนชอบทำงานมากแล้วก็โดยเฉพาะแบบทำธุรกิจอย่างเงี้ยแล้วพอโควิดก็อาจจะมีโอกาสได้พักจากงานแสดงไปบ้างก็เลยคิดว่าเอ้ยเรามาเต็มที่กับตรงนี้ดีกว่าครับ
ครับ มันก็เลยจริงจังขึ้นมาทันทีเลย
จริงจังขึ้นมาเยอะเลยใช่
อืม อันนี้เราทำคนเดียวหรือมีเพื่อนด้วยครับ
มีหุ้นสามคนครับผม
จริงๆเหมือนก่อนหน้านี้เราคือวางแผนมานานแล้วจะไปอีกเพราะโควิดบ้างมันเลยเลื่อนมาใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้ก็จะมีแผนตั้งแต่ต้องต้องสี่ห้าปีแล้วอะครับใช่แต่ว่าพอเราทำงานนักแสดงเรื่อยๆเราก็ไม่มีโอกาสกลับไปโฟกัสจริงๆแล้วก็อ่าพอโควิดปุ๊บก็อย่างที่บอกขอลุยเต็มที่ตรงนี้ก่อนเลยสองปีครับ
อืมครับพี่ขออนุญาตถึงถามร้านขนมยังไม่ทันมีหน้าร้านแต่ก็มีคนสั่งี
ขายด
แบบค่อนข้างกระแสตอบรับดีเหมือนกันถูกไหมแบบว่าต้องมีการแบบจองคิวล่วงหน้าก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ให้ดี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ใช่ครับตอนนี้ก็มีทั้ง pre-order มีทั้งเมนูประจำวันแล้วก็ Delivery ด้วยครับ
อืม
คือเราดูแลเองทุกอย่างเลยไหมคะอินคะ
ก็จะมีหุ้นสามคนครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราเราจะมีร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้วยทำร้านต่อไปเดี๋ยวเราจะขยายสาขากันแล้ว
โอ้โห จะเป็นเท่าแก่แล้วนะเราอะ
คอคอ
ฮะจะเป็นแบบลงทุนเยอะขนาดนี้ลงทุนเยอะไหม
เยอะครับก็เงินที่ได้มาก็ยังแซวเพื่อนอยู่เลยว่าหาได้ตามผนังร้านหรือว่า
อืมแต่ว่ากระแสแบบมันกระแสตอบรับดีมันก็เหมือนได้กำไรคืนมาบ้างยังครับ
<laughs> ก็ก็มีบ้างแต่ว่าก็อยู่ในช่วงขยายครับแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอยากอยากทำของดีจริงๆอ่ะคือเราทำของกินนี่ไม่ดีนี่อยู่ไม่ได้นะมันต้องดีทั้งของกินดีทั้งบริการดีทั้งหน้าตาด้วยก็เป็นอะไรที่แบบเราตั้งใจมันมา
ตอนนี้ในมือของเราธุรกิจมีกี่ตัวครับมีหมูกระทะมีคาเฟ่แล้วอะไรอีก
ครับผมก็มีร้าน Holiday Pastry ร้านขนมนะครับหมูกระทะชื่อเฮนะครับร้านเสื้อผ้าชื่อเฮเวเดย์นะครับแล้วก็
มาด้วย
ร้านกำไลชื่อเฮแบงคอกครับผมแล้วก็โครงการที่ซอยสิบชื่อ Hours ครับ
อืมมีเวลาเนาะยังมีเวลายังมีเวลา
ถามพี่ขออนุญาตถามอืม
ยังมีเวลาแต่ต้องขอบคุณทุกคนเราเรามีเพื่อนเรามีทีมงานช่วยเยอะครับผม
ทำงานในวงการอยู่ใช่ไหมคะ อืมคือเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่แบบไว้ใจได้เราไม่
มี
ใช
เคยมีปัญ่หาอะไร
ใช่ใช่คือเพื่อนแต่ละคนเขาก็จะเก่งคนละด้านแล้วก็มาช่วยเราดูเลย
กลัวไหม
เออเพราะแบบว่าเวลาทำงานกับเพื่อน
เพราะว่าลงทุนกับเพื่อนมันจะแบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรอย่างประมาณแบบนี้เพราะมันก็มีหลายๆเคสที่
มีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่เท่าที่ทำกันมาร่วมสามปีก็
อืม
ก็มีทะเลาะกันบ้างครับมีการ discuss งานกันบ้างแต่ว่าก็ก็ดีนะครับยังรู้สึกว่ายังโชคดีมากที่แบบเจอเพื่อนดีเจอทีมดีแล้วก็ไปได้เร็วอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ
นอกนอกจากจะยังมีเวลาไปพักผ่อนทะเลอะไรอย่างงี้
ทะเลเนาะ
<laughs> บ้างครับ
ไปบ่อยมากภาคพื้นทะเลค่ะ
เป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล
<laughs> ยอมรับเลยนะ
ชอบครับชอบพอดีเวลาเราเหนื่อยๆมากๆผมก็ชอบไปแบบทะเลไม่ได้ไปเล่นทะเลนะฮะแต่ชอบไปนอนดูแบบคลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ชอบถอดด้วยใช่ไหมครับ
พอไปทะเลก็ต้องเที่ยวไงฮะก็มีบ้างครับ
เออ ต้องมีสักนิดนึงอะไรอย่างงี้
สักนิดนึงครับ
รู้ไหมครับรูปแต่รูปที่เราลงมาทุกคนแชร์เยอะมากเลยนะ
แฟนๆไม่ได้โฟกัสทะเลเออ
ก็พอเห็นบ้างครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวในคุณหมีปาฏิหาริย์ก็จะมีครับผมใช่
<laughs> อ๋อไม่คงไม่เขินไม่อะไรเหรออิน
เขินยังคงเขินอยู่ครับผมในละครเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อี พี หนึ่งผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
<laughs>
<laughs> ก็เขินเหมือนกันครับ
เอะอะก็ถอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ยอมรับด้วย
ใช่เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหมีตอนเป็นหมีไม่ได้ใส่เสื้อผ้าครับแล้วพอมาเป็นคนมันก็เลยไม่ชินกับการใส่เสื้อผ้าครับผม
อ่าพอเปลี่ยนมาเป็นคนมันก็เลยเออ
อืมแล้วแบบคนจับตามองอย่างเงี้ยมันเป็นแบบบางคนก็ไม่ได้มองที่ตรงหุ่นเราไปมองอย่างอื่นอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ยเรากลัวไหม
ตรงไหนฮะ
<laughs> ตรงอื่นตรงนั้นแหละ
อ๋อก็อยากให้ดูการแสดงมากกว่าครับผมก็เสียงแหบเลย
อืม
<laughs> ก็เอ่อน่าติดตามครับคุณหมีเป็นเรื่องที่แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากให้ให้ทุกเพศทุกวัยได้ดูมันสะท้อนสังคมเยอะเอ่อได้หลายๆเรื่องเลยครับผม
เออ ครับพี่ก็ถามว่าเอะอะก็ถอดอะไรเงี้ยมันมีคอมเมนต์ที่เข้ามาป่วนแบบพูดจาลวนลามอะไรเงี้ยเรามีไหมครับ
มีบ้างเห็นบ้างครับผมเห็นบ้าง
เราเราจัดการยังไงคะหรือว่า
แล้วยังไงครับ
ผมก็เฉยๆนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อบางทีอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ได้อะไร
ไม่มีตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ไม่ได้ตอบกลับอะไรใช่
แล้วแบบมีคนแบบไดเรกอะไรเงี้ยมาแบบส่ง
ไดเรก ส่วนตัวแบบส่วนตัว
ไม่ค่อยมีครับผมถ้า
รูป
ดี เอ็ม ไม่ค่อยมีใช่
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์
ใช่ครับใช่
อืมเราก็ปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านไปครับผม
มีมีแฟนคลับเราไปว่าแทนเขาไหมแบบว่าทำไมพูดจาอะไรอย่างเงี้ยมี
ก็ไม่มีนะครับผมว่ามันก็เป็นอ่ำการแสดงความคิดเห็นของแต่ละคนมากกว่า
สำหรับอินก็จะเดินหน้าถอดต่อไปถ้าไปทะเล
<laughs> ดูกันครับ
ภาคผืน
ดูกันครับ
<laughs> อ่ามีฝากฝากแฟนแฟนๆละครหน่อย
ครับผมก็ขอฝากละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ตอนแรกนะครับอ่าสองทุ่มยี่สิบทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับทางช่องสามกดสามสิบสามครับก็น่าดูมากเป็นละครที่สร้างความเข้าใจทั้ง
นั่นแหละ
อ่าครอบครัวแอล
ไม่ได้เจอนานก็
จี บี ที คิว เรามีสอดแทรกเรื่องของอุดมคติแล้วก็ทางการเมืองเล็กน้อยด้วยเหมือนกันก็ยังคิดว่าค่อนข้างครบรสแล้วก็อยากให้ดูกันครับ
ทำไมฉันมีปัญหาตลอดเลย
อิงค่ะขอถามเรื่อง
ไอ้สักนิดนึงลืม
ช่อง YouTube ตอนนี้เรายังทำอยู่ไหมเอ่ย
เออแฟนๆคิดถึงอ่ะ
เดี๋ยวจะกลับมาทำตอนละครออนครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ไม่ได้อัปเดตนานเลย
เป็นปีแล้วใช่อยากทำเหมือนกัน
เออ
ทำใช่ไหม
แต่พอมีโควิดเราไม่ได้ออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับไปมุ่งหน้าทำธุรกิจอะไรอย่างงี้
คือจริงๆอยากเอาธุรกิจอะไปทำกับ
เลยไม่มีเวลาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ อ๋อ
YouTube เหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าอยากแบบให้คนรู้ว่าคนชอบถามว่าสตาร์ทอัพทำยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เอออยากอยากแชร์ประสบการณ์ครับผม
ทำได้ เออเบื้องหลัง เดี๋ยวกลับมาเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ